ชอบไหม ขับรถเหรอขับรถเหรอใส่แว่นหน่อยใส่แว่นหน่อย ใส่แว่นหน่อยใส่แว่นก่อน ใส่แว่นนะหนึ่งสองสามโอ้โหเท่ระเบิดเท่ระเบิดเลยนะ ใส่แว่น เท่ระเบิดเท่ระเบิดเท่ระเบิด
ขาก็ไม่ถือออมลงมาก็
ขาก็ไม่ถึงโอ้โหอยากขับจักรยานตามเจเจ อยากขับจักรยานตามเจเจเป้คะตบมือหน่อยลูก
เอ๊ะ
เป้ค่ะโอเคไหมโอเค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 
อืม
โอเคนะ happy นะ
แหมเวลาเดินอย่างงี้ไม่ชอเลยนะเว้ยอ่ะ
โอ้เท่เลยอยากทำเท่ ทำเท่มาใส่แว่นตา คนไหนชอบยกมือขึ้น
พี่เปา พี่เปาจ๋าช้าๆหน่อยค่ะ
คนไหนชอบยกมือขึ้น <laughs> โอเค
เอาขาขึ้นมาสิคะ เอาขาขึ้นมาสิคะ
ยกขาขึ้นเลยลูกไป เลิกไปทางนั้น พี่เราพี่เราขี่ยกขาขึ้นเลยลูก <laughs> ดูเปาดิเหมือนปูเลย <laughs> ดูดิดูเปาดิดูเปา <laughs> ขนมก็ห่วงจักรยานก็อยากขี่ดูดิ
เอามาเดี๋ยวพี่พี่ถือให้
ขนมก็จะกินจักรยานก็จะขี่ ขอดูหน่อยมีอะไรในมือคุณ โชว์หน่อยพี่บีไปดูสิถ่าย ไปขี่ วางก่อนไหมล่ะขนมอ่ะ
ขอวางในนี้ได้ไหม
ไม่ได้วางในนั้นจะกินได้ไงให้พี่บีถือ
วางไว้ในนี้
ให้พี่พี่กินไปเดี๋ยวป่าออมมาได้พี่
ไม่
เจ๊ขาโอเคเหรอชอบชอบ
เข้าบ้านก็ออมมาไง
แม่เรามาเล่น
ชอบโอ้โห
แม่เรามาเล่นจนมืดแล้วก็ค่อยกลับ
ชอบ ก็ขับไปสิขับไป
พี่จ๋า
เจ๊จ๋าเท่ระเบิดเลยนะโอ้ยอ่ะให้แม่อ๋ออ่ะโอเค ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ นู่นถ่ายพี่เปา
นี่ไงที่จริงต้องต้องใส่ไว้เป้ใส่ แดแดมาซองค่ะ
ใช่ถ่ายพี่เปานู่นพี่เปาว่าจะ
จะต้องตาม จะต้องลดความอ้วนแล้วนะ เอาขาขึ้นมาสิคะพี่ เอาขาขึ้นมา เอออย่างนี้ เอาเอาขึ้นข้างหลังก็ได้นะเออเออเออใจเย็นใจเย็น มาขนมเอามาหนูกินก็ไม่กินพี่จ๊ะ
ไม่ใช่น้องขอไปกินตรงนั้น
ไปกินที่บ้านก็ได
น้องไป้กินน้อง
หนูจะขี่อย่างนี้ไม่ชนะ
แป๊บนึง
ลงมานะ ไปอยู่ตรงนู้นไป